สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่นะคะ คลิปนี้มาชมความน่ารักของต้าวหยองและก็แม่สีกันเลยค่ะ
พ่อสูได้ดิอันนี้พ่อสู
เอาสวัสดีครับ มาหลายคนใช่ไหม
ไม่ได้ไปเสียไม่ได้ไปคืนบ้านดิ
อืม แม่อยุ่ไสน่ะ
แต่ไม่เผา
แม่อยุ่ไสน่ะ แม่อยุ่ไส แม่อยุ่ไสน่ะ
ไม่ได้ไปอยู่นะทำไมได้อา เอาอยู่ดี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 ไอ้พวกคนตีกันดิ ไอ้ลูก เอาแบบ
แม่อยู่คนใจเป็นแฟนเตี่ย
เอียงลูก อยู่บนเพื่อนบ้านไปนั่นออกข้างอยู่บน
แม่อยู่อุบลบ่ แม่อยู่อุบลบ่
มากูสาวลูกไปไหนมึง เขามีผัวมาแล้วลูก ย้อนย้อนขนาดมาดิก่อน เอาด่ามึงมาลูก ลูกลูกจะขายจริงได้ใช่แล้วอยู่ ลูกจะขายจริงได้ใช่แล้ว คอนเสิร์ตย้อนสิบปีกัน ขายขายจริงได้ไม่ใส่ไม่ซัก
โอ้ย แม่ไปงานของเอเย่น เอาอีกสองวันครับ
บ้าน้ำลูกไหนไม่ซื้อลูกบ้าน้ำดิ
อาบแล้วครับ
ไปตักซุกมุกเนาะ ยกยกก็ได้ที่บ้านผมเอง เออ เออแกกูลงไป โอ้